สะเก็ดดาววันนี้มาดูแฟชั่นต่างหูที่กำลังฮอตฮิตติดรูหูสาวๆในวงการ โดยเฉพาะตัวแม่ใส่กันทุกนาง เจ้าแม่แฟชั่นอย่างชมมีรักจะพลาด ส่วนจุ๋ยก็ขออินเทรนด์บ้างไรบ้าง แม้แต่พอลล่าคุณแม่ยิ้มสวยก็ยังใส่ ในขณะที่เพื่อนสาวอย่างเจนี่มีหรือจะไม่ใส่ อะลองทายเล่นๆว่าคู่ละเท่าไหร่ สามคู่ร้อยวายแรงอะ
Oh no!
เมเฟื่องเรื่องแฟชั่นไม่มีเอา ด้านเพื่อนซีอย่างสาวอ้ำก็ใส่ค่ะ จักจั่นนางเอกร่วมช่องสาวอ้ำก็มีใส่เหมือนกัน งานให้สุดๆไปเลยค่ะ คู่ละร้อยเก้าสิบไอ้ยะเกือบถูก เอ้ย ถูกไป
Uh-oh.
อ่ะเฉลยเลย คู่ละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
Ooh.
ฟังไม่ผิดหรอกก็แหมเป็นแบรนด์เนมหรูจากอิตาลีนี่คะ ไม่ใช่ไก่กาจากตลาดสำเพ็ง ราคาก็เลยแพงเวอร์
Wow.